ทุกคนจะ ครบ คุณก็เหมือนกัน อย่างนี้ได้ไหม ให้เห็น เนี่ย นู่นก็เหมือนกันสองคน หัดให้เคยฮะเวลาคุณ ออก load and make ready คุณก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วคุณก็ ให้เห็น คุณอย่าเห็นว่าบ่อใหญ่ๆ ผมโวยพวกนั้นหลายคนเลยแล้วคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ย เสีย แม็กล่วงก้มเก็บ สนาม speed หยิบขึ้นมาชนแล้วชนอีก เพราะว่าทุกคนมองว่าบ่อแม็กมันใหญ่ ยังไงก็เข้า แต่ผมไม่เชื่อครับเพราะผมเห็นทุกคนแม้กระทั่งตัวผมเองผมเคยแบบเมื่อก่อนหยิบปั๊บใส่แม็กพัวแม็กบินไปนู่น พอปืน บนโต๊ะวิ่งเข้าไปปั๊บใส่พัวอ้าวให้แม็กกูไปนู่นละ เพราะว่าเราไม่มองไงเราคิดว่าเฮ้ยยังไงซ้อมจนแบบ ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแต่จังหวะที่เราจะรีบไปพอใส่เท่านั้นน่ะเพราะผมเวลาผมใส่แม็กเนี่ย ผมใส่พับเนี่ยพอมันเริ่มเข้าเนี่ยผมจะปลดมือทิ้ง พอมันไม่เข้าเท่านั้นแหละมันก็ข้ามเลยเพราะว่า ผมจะใช้จังหวะนี้ดันเข้าพอดันเข้ามันไม่เข้ามันก็เลยออกไปนู่นแม็กมันบินหน้าผมไปนู่น นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาใส่แม็ก อ่านะอ่ะ เข้าใจนะนี่เป็น เพราะเมื่อกี้ผมเห็นคุณทำต่ำนะ อ่ะ ไม่เอา เสียมือ